พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาเอาปลาท่องโกให้นิกกี้นะคะโอ้
อาปากว่ามากินหนู
น้ำก้นต่อยๆอ้าวเจ้าคือดำแต่มาผีมาลูกมา
จะไปลง
มาเร็วมาเร็ว
มาจากนี่สงสัยมาจากทุ่งนา
เอาย่าชิจับให้ค่อยหน่อย
จับโอ้จับกล้องมา กล้องอันนี้บอก
มามามากินตรงนี้แล้วมา มามามา
อ่ะอันนี้มันได้เพลอมัน
นี่แล้วนี่
ไปหาเกือกขี้ควายแต่เช้า
อ๋อคือดำตัวสาวเลย
มันไปเกลือขี้ควาย
จะกินบ่นอ เอ้ย
อ้าว
กิน
คุณหนูนิกกี้กินปลาต้องโกแต่เช้าเลย
ปลาท่องโกแต่เช้าเลย
ค้าขายแล้วเขาจะไม่เอาคำใหญ่นะเดี๋ยวจะทำให้เล็กๆเลย
<laughs>
จะว่าไม่ญาติ อ้าว เจ้าจะขายไหม
กินไหมเนี่ย
ไอ้กี้ก็ไม่ให้
แสดงว่าเขาไม่ชอบหวานหรือเปล่า เดี๋ยวย่าจะให้แบบนี้ก่อน
นี่ว่าเขาชอบไก่บ่
เขาไม่เอาหวาน
เขาชอบไก่บ่แม่ใหญ่
มันไม่สว่าง
แต่ก่อนเรากินก็ไม่มีเพื่อนแย่งด้วยค่ะย่า
อ๋อเพื่อนไม่มาแย่ง
อ้าวมีได้ไงสองตัวเดี๋ยวนี้
โอ
มีสมาชิก้แม่ผู้ใหญ่
ไม่เอาเล็กๆเขาไม่เอาคำใหญ่
เออ
แม่ผู้ใหญ่มี
เอานี่
ไอ้นิกกี้มีสมาชิกมาเพิ่ม
มีสมาชิกมาเพิ่มบ่
นะสองตัวอยู่ในบ้านไง
แต่เขาไม่ออกมาเดี๋ยวตัวเล็กไม่กินบ่ย่า
อ๋อตัวเล็ก
ไม่กินเขากินอาหารเม็ดแล้ว
โอ้
น้องเมย์ให้วิตามิน
เออ
<laughs> ทั้งอาหารทั้งวิตามิน
เอาลูกอ่ะ
ไอ้นิกกี้ไทย
<laughs> เขาก็เลยกินอันนี้
เอามึงไม่กินมันก็ไม่กินแบบนี้นิกกี้
กินแล้ว ไปเก็บกาแฟกับย่ามาแล้วนั่นน่ะสอง
ว่าเขาไม่ชอบอันหวานย่า
สอง อ๋อ
ไอ้นิกกี้มันไม่ชอบอันหวาน แต่ก็แบบเป็นขนมปังนะก็มันชอบอยู่แบบเป็นขนมปัง
ชอบอยู่เป็นแบบนี้ให้ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว
รุ่นหวาน
อ่าเป็นชิ้นเล็ก
ไอ้ใหญ่นะบอกกิน สนุกเถอะเนาะเจ้า
ๆกินปลาตั้งโก
ก็คิดนะเอาอยู่สี่ตัวเมื่อกี้
ซิซิซินมาแย่งเหรอซินแย่ง
อ่ะลูกอ่ะ ที่บอกว่าจะแย่งอาหารนิกกี้เมื่อกี้นี่
<laughs>
นี่ดูหน้ามัน
อืม
ดีใจไหมเนี่ยหึ
มันได้ความสุขเนาะ
ดีใจดีใจดีใจทำหน้าเศร้าๆ
มันได้ความสุขมันได้ความสุขเนาะ
อืม กินแบบแซ่บหางกระดิกเนี่ย
กินแบบแซ่บกระดิ่งหางอ่ะลูกอ่ะ
อ่า
กระดิกหางเซลว่าชอบ
ชอบถ้าทำชิ้นเล็กแบบนี้นะคะแต่ใหญ่แล้วเขาหนึ่งคาย
อ่าให้นิกกี้กินเลยนิกกี้โตแล้ว ขนุนกับมะขามขนุนกับมะขามก็กินอาหารเม็ด
นิกกี้เขาไปซื้ออาหารน้องไหมไอ้นิกกี้จะเอาเข้าไป ในบ้าน
โอ้ชอบใหญ่เลย
อ่าชอบใหญ่เลยนิกกี้ชอบ
กินไหวก็เกาแบบนี้
อ่า เขาไม่ชอบหวาน
ไม่หวานนี่แม่จิ้มอันนี้เขาไม่กินนะ
อ่าเขาไม่ชอบหวานไม่ใหญ่มันชอบชอบแบบเดียวเดียว
ชอบแบบเพียวๆ
เพียวเพียว
ก็ไม่บอกนี่เนาะว่าจะทำให้เพียวๆอันนี้นี่ อิ่มแล้วบ่หัน โอ้ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม
ค่อยๆกิน
สงสัยไปหาปลาเนาะนิกกี้ไปหาปลา
ไปหาปลาแต่เช้า
ไปหาปลา
<laughs> กระดิกหางแล้วไม่มีไอ้อันนั้นคือบ่มากินน้ำเนาะ
FC จะ เมื่อกี้หายไปไหนตั้งนานนี่เจอแล้วเด้อ
เราจะไปหาบ้านแม่บ่อหอมเจอไม่รู้วิ่งมาทางไหนเนาะ
<laughs>
เหมือนนัดกันเลย กิน
นิกกี้ชอบใหญ่เลย ไม่ใหญ่ก็ให้กิน
คิดถึงเขาแบบ
แต่ ทุกวันนี้ต้องกินปลาต้องโกทุกเช้าบ่แม่ใหญ่
ไม่ได้กินทุกเช้า
บางเช้ากินอะไรกินไก่ปลากระป๋อง
เมื่อวานนี้ปลากระป๋องแต่เขารู้มันกินไก่ก็มันก็จะกินแต่อาหารนั่นแหละย่า
อ๋อมันไม่กินข้าวเลยเหมือนคุณหนูนิกกี้นี่
โอ้ยกินอาหารแล้วก็เอาไว้ให้หมูแล้วอันเขานั่น
โอ้
<laughs> โอ้ย
<laughs> แบ่งเพื่อน
ถูกเอาใจเป็นพิเศษ
ได้ลุงกินไม่ได้มา
ลุงจิมไม่ได้มาเด้ นั่นอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
นิกกี้
ขอบคุณครับแม่นิกกี้ขอบคุณแม่ใหญ่แม่
อิ่มหรือยัง
ขอบคุณแม่ใหญ่ครับ
โอ้ยยังบ่ทันอิ่ม อ่อนเป็นมากเลยนะนี่
อืม
นี่ อ่ะ กระดิกหางชอบหันหาทางเลยหันเห็นรถมากก็มองเลย
<laughs> ได้ยินเสียงรถ
นี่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 โอ้ย อิ่มหรือยังเนาะ อ่ะถ้ายังไม่อิ่มก็กินให้อิ่มซะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ให้โอ้นี่เอามาเอาป้อน เจ้านายยังบ่ทันตื่นเนาะ <laughs> เอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวลุงลองจิ้มดูค่ะย่า
โอ้ยังไม่ตื่น
อ่ะ
โอ้
โอ้ใส่อันหวานให้ เอากินเสยเด้ มันแห้งแสบแล้วเจ้าบัดนี้หันเบิ้ง
อ่าเอากิน
เอ้า เหนียวหมด ติดใจละย่าชิ
อ่า
ใส่ของหวานให้แล้วนะคะเนี่ย <laughs> เอ้ยอ่อมมาแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ยคุณหนูเอ้ย
คราวนี้ยิ่งชอบใหญ่เลยอ้าว
คุณหนูนิกกี้
งับแมงวันซะละ
แต่เพิ่มแผงเรือขาวอยู่บ่
น่าได้2 นาทีแล้ว ใกล้แล้วบ่
ยังได้หกนะหานาที
เอาป้อนไปเตะ
หานาที
โอ้ยิ่งแซ่บใหญ่เลยอ้าว
แล้ว
ยิ่งรถเลยระยะ <laughs> อ้าวยิ่งชอบเลยนะนี่ ก็นึกว่าเขาจะไม่กินหวานแต่ลองดูแล้วอร่อยเอา
อืม เขาชอบหวาน
แน่
ชอบหวานนิกกี้
แต่ไม่ชอบชิ้นใหญ่เนาะ
นั่งลง
นั่งลงไหมลูกอ่ะ
นั่งลงไหมนิกกี้นั่งลงขอบคุณครับก่อน
หนวดก็ติดไอ้ของหวานแล้วอ่ะ
นิกกี้นั่งลงแล้วก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับก่อนมาหามือมา
เม
เอาเท้ามา ถ้าวันไหนเขาจะอันนั้นก็ สบายชิวเลย
อืม
อ้าวหนวดติดแล้ว <laughs>
<laughs>
เออหนวดติดของหวานแล้วนี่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 
อืม
อ่านบอกกินแล้วทำไมยาเอ้ย
อิ่มแล้ว เอาไว้ให้ตอนกลางวัน
มันสิกินของหวานน่ะพันนะ
<laughs>
โอ้นุ่มก็บดแล้วบัดนี้ <laughs> ย่า หมดแล
ชอบชอ้บใหญ่เลยชอบใหญ่เลย
ว โอ้ยนมกระบดเท่านั้นแล้วบัดนี้
ชอบใหญ่เลย
หมดทั่วแล้วเด้อนิกกี้แล้วบัดนี้ว่ามีอันกินกลับแล้วเด้อ นี่
ชอบใหญ่เลยนิกกี้กินของหวาน
อ่ะเอาซะ เอาของหวานซะให้หมดซะ เอาไปทางกระโปะเลยบัดนี้ หมดต้อยแล้วเด้อบัดนี้ฮะ
อ้าว ใครเอาต้นไม้มาปลูก
โอ้โหค่ะเดี๋ยวรอดู
ต้นไม้ปลูกหน้าบ้าน
สงสัยอิ่มแล้วค่ะย่า
อ๋ออิ่มแล้ว
หาทางไปเลย
หาทางไปแล้วเนาะอ้าว7 นาทีกว่าแล้ว
ค่ะ
พูดกับ FC เลย
ค่ะนั่นก็
แม่ใหญ่ก็พูดกับ FC
ช่องแม่ออฟนะคะต้องขอขอบคุณค่ะ นิกกี้ไปแล้วค่ะอันนั้นสงสัยเขาเอามาขายมั้งย่า
อ๋อเหรอต้นไม้
นี่นิกกี้ เจ้าอิ่มละบอ ว้ายหันหลังนะคะอิ่มแล้วก็นี่ ดูรถเนี่ยเด้อนะคะค่ะนะคะแม่ก็เอาปลาท่องโกมาให้นิกกี้นะคะบรรยากาศช่วงเช้าค่ะโอ้อากาศดีเนาะค่ะย่า
อากาศดีมากโอ้หมอกทะเล
ดูนะคะองค์ปู่ก็สวยงามค่ะทะเลหมอกนะคะช่องแม่ออฟกกอกนะคะต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า